สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทบทวนนะครับการหาร ที่ตัวหาร เป็นจำนวน2หลักนะครับ เป็นการทบทวนของ วันเสาร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามองทีละหลักนะครับ มองหลักที่1นะครับเป็น7เรายังหารไม่ได้นะครับ มองเพิ่มเป็นหลักถัดไปครับเป็น2หลักเป็น78นะครับ ยังไม่สามารถหารได้นะครับ ให้เราขยับมา เป็น784นะครับ จากนั้นให้เรามองดูนะครับ8ให้ใกล้เคียง78นะครับ เราจะเลือกที่9นะครับ9 8 72เราจะประมาณนะครับเป็น9 9คูณ0ได้0ครับ9คูณ8 72ลบกันครับ4ลบ0เหลือ4 8ลบ2เหลือ6นะครับจากนั้นมี0อีก1ตัวนำ0ลงดึงลงมาครับ เป็น640เรามอง8กับ64นะครับ8อะไรให้ได้64นะครับ8 8 64เราประมาณเป็น8นะครับ ใส่8ครับ8คูณ0ได้0ครับ8คูณ8 64ลบกันครับ ได้0หมดพอดีแสดงว่าเป็นการหารที่หารลงตัวนะครับ จากนั้นเราตรวจสอบนะครับเราตรวจสอบโดยนำคำตอบนะครับ98คูณด้วยตัวหารนะครับตัวหารคือ80เราจะได้ เท่ากับตัวตั้งนะครับ 7,840 นะครับ ส่วนดังนั้นนะครับให้เราลอกมาจากโจทย์นะครับโจทย์ก็คือ 7,840 หาร 80 จะมีค่าเท่ากับ 98 นะครับ คำตอบของเราก็คือ 98 นะครับ ข้อถัดไปครับ 4,860 นะครับหารด้วย50มอง4ครับยังหารไม่ได้48ยังหารไม่ได้ครับ486หารได้แล้วนะครับเราประมาณนะครับ เรามอง48กับมอง5นะครับ5 9 45นะครับเราประมาณเป็น9 9คูณ0ได้0นะครับ 9คูณ5 45ลบกันนะครับ 6 ครับ 3 ดึง 0 ลงมาครับ จากนั้นมองต่อครับ 5 กับ 36 5 7 35 นะครับ เราจะประมาณเป็น 7 เราจะประมาณเป็น 7 นะครับ 7คูณ0ได้ 0 7คูณ5 35 ลบกันนะครับ เหลือ 10 ครับ ไม่มีตัวให้ดึงลงมาแล้วนะครับ แสดงว่า 10 คือเศษนะครับ ตรวจสอบทำได้โดยนำคำตอบครับ 97 คูณด้วยตัวหาร ตัวหารคือ 50 นะครับ จะมีค่าเท่า วงเล็บปิดนะครับ วงเล็บปิด จากนั้นบวกด้วยเศษ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะครับ 4,860 ดังนั้น ยกมาจากโจทย์เลยครับ 4,860 หาร 50 มีค่าเท่ากับ 97 นะครับ เศษ 10 นะครับ คำตอบคือ 97 เศษ 10 นะครับ ข้อถัดไปครับ ข้อถัดไป 6,690 หารด้วย 20 นะครับ มอง 6 ยังหารไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น 66 หารได้แล้วนะครับ 3 ครับ 3 2 เป็น 6 เรามอง 6 นะครับ กับมอง 2 3คูณ0ได้ 0 3คูณ2ได้ 6 ได้ 60 นะครับ ลบกันเหลือ 6 ดึง 9 ลงมาครับ ประมาณเป็น 3 อีก 1 ครั้ง ได้ 60 เช่นเดิมครับ ลบกันเหลือ 9 นำ 0 ลงมาครับ เป็น 4 ครับ 2 4 เป็น 8 คูณกันแล้วได้ 80 นะครับ ลบกันครับ เหลือ 10 นะครับ ไม่มีตัวให้ดึงลงมาแล้วนะครับ แสดงว่า 10 เป็นเศษนะครับ 334 เศษ 10 นะครับ 334 คูณด้วยตัวหารคูณ 20 นะครับ บวกด้วยเศษ บวก 10 ครับ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง 6,690 นะครับ ดังนั้น 6,690 หารด้วย 20 จะมีค่าเท่ากับ 334 เศษ 10 นะครับ ข้อถัดไปเลยครับ 15,030 หารด้วย 30 นะครับ มองเป็น 1 ยังไม่ได้นะครับ มองเป็น 15 ยังไม่ได้ครับ มองเป็น 150 ได้แล้วนะครับ มอง 3 มองเป็น 15 3 5 ครับ 15 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 3 15 ได้พอดีนะครับ ลบกันเหลือ 0 ครับ ดึง 3 ลงมา เป็น 3 ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 0 นะครับ ลบกันเหลือ 0 ขอโทษทีนะครับ ลบกันเหลือ 3 แล้วก็ดึง 0 อีก 1 รอบ เป็น 30 30 1 เป็น 30 นะครับ ลบกันเหลือ 0 ต่อไปตรวจสอบครับ ตรวจสอบคำตอบครับ 501 คูณด้วยตัวหารคูณด้วย 30 จากนั้นบวกด้วยเศษ ถ้ามีเศษนะครับ แต่ข้อนี้ไม่มีเศษ ไม่ต้องบวกนะครับ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งเลย 15,030 นะครับ ดังนั้นนะครับ 15,030 หารด้วย 30 จะมีค่าเท่ากับ 501 นะครับ คำตอบคือ 501 ข้อถัดไปครับข้อที่ 5 25,000 หารด้วย 90 นะครับ มองทีละตัวนะครับ 2 ยังไม่ได้ 25 ก็ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็น 250 แล้วนะครับ เราก็ประมาณ 9 กับ 25 9 2 18 นะครับ ใกล้เคียงที่สุด 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 9 18